เออคุณพ่อกับใบหยกมานั่งทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
พ่อมีไอเดียดีๆที่หนูแนะนำพ่อมาไงลูก หนูเคยพูดนี่ว่าอยากเล่นน้ำสระสวนกลางหมู่บ้านเราน่ะ
แต่นี่มันหน้าหนาวแล้วก็เย็นมากเลยนะคะ
พ่อจะพาหนูไปเล่นน้ำนะปิ่นมุก
เฮ้ยเย็น
มายงมาเย็นอะไร
คุณพ่อ หนูหนาวอ่ะหนูขึ้นก่อนนะคะหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาขึ้นทำไมอ่ะหนาวก็ต้องเล่นต่ออยู่ที่นี่เลยนะหนึ่งชั่วโมงเต็มไป <laughs> อากาศหนาวจังเลยเนาะลูกเนาะ
ก็ใช่สิคะ ก็เนี่ยมันช่วงหน้าหนาวนี่นา
แต่บรรยากาศกำลังดีเลยเนาะลูกเนาะเหมาะสำหรับการผิงแดดเล่น
เออหนูเข้าไปหนาวข้างในไม่ได้เหรอคะคุณพ่อ
รอแป๊บหนึ่งสิลูกนะบรรยากาศเย็นกำลังดีเลยมาเอาบรรยากาศเย็นๆหน่อยประเทศไทยนี่ยิ่งไม่ค่อยมีหน้าหนาวนะลูก
ใช่แล้วค่ะคุณพ่อ
เออคุณพ่อกับใบหยกมานั่งทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
อ้าว จะนั่งทำอะไรมันก็เรื่องของพ่อนี่อากาศหนาวๆแต่หนูกลับทำให้พ่อหัวร้อน
คุณพ่อ
คุณพ่ออย่าว่าพี่ปิ่นเลยนะคะ พี่ปิ่นเขาก็แค่ สู่รู้นะคะ
ใช่ไหมลูกคนสู่รู้ก็จะอย่างนี้แหละพ่อมีไอเดียดีๆที่หนูแนะนำพ่อมาไงลูก หนูเคยพูดนี่ว่าอยากเล่นน้ำสระสวนกลางหมู่บ้านเราน่ะวันนี้พ่อจะพาหนูไปเล่นน้ำนะปิ่นมุก
แต่นี่มันหน้าหนาวแล้วก็เย็นมากเลยนะคะและอีกอย่างตอนนั้นหนูพูดกับคุณพ่อตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนที่แล้วอ่ะจะให้หนูไปว่ายน้ำอะไรตอนนี้
เอ้าทำไมปิ่นมุกปฏิเสธน้ำใจของพ่อล่ะ
หนูดีใจนะคะที่คุณพ่อทำตามที่หนูบอกแต่ตอนนี้หนูไม่อยากเล่นน้ำจริงๆค่ะ
พ่อก็เคยบอกแล้วไงว่าพ่อรักลูกเท่ากันแล้วพ่อทำตามที่ใบหยกบอกและพ่อก็ต้องทำตามที่ปิ่นมุกบอกเมื่อนานมาแล้วยังไงล่ะลูกอยากไปเล่นน้ำส่วนกลางไม่ใช่เหรอลูก
ก็ได้ค่ะคุณพ่อหนูจะไปเล่นน้ำค่ะแล้วคุณพ่อกับใบหยกจะเล่นด้วยไหมคะ
อ้าวหนูก็ต้องเล่นน้ำคนเดียวสิลูกเพราะเป็นความต้องการของหนูยังไงล่ะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ใช่
ให้หนูลงจริงๆเหรอคะคุณพ่อ
ก็ใช่นะสิลูกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากลงเล่นน้ำนะพ่อพามาถึงที่แล้วเนี่ยลงเร็ว
ก็ได้ค่ะ เฮ้ยเย็น
มายงมาเย็นอะไร ถึงที่แล้วลงเลยพ่ออุตส่าห์พามาเร็ว
เฮ้ยหนาว เฮ้ยหนาว
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
เฮ้ย ทำไมมันหนาวแบบนี้เนี่ยคุณพ่อ หนูหนาวอ่ะ
เป็นไงพ่อรักลูกเท่ากันแล้วหรือยังพ่อพามาถึงที่เลยอากาศหนาวหนาวลงเล่นน้ำ
ยังจะมาหัวเราะอีกอ่ะหนูขึ้นก่อนนะคะหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาขึ้นทำไมอ่ะ
ก็หนูหนาวนี่
หนาวก็ต้องเล่นต่อเพราะว่าพ่อตามใจแล้วพ่อรักลูกเท่ากันแล้วเล่นอยู่ที่นี่เลยนะหนึ่งชั่วโมงเต็มไป
ก็ได้ค่ะ
ปิ่นมุกว่ายไปแล้วค่ะคุณพ่อ
<laughs> สะใจไหมใบหยก
สะใจมากค่ะ
นี่ลูกซิกิบิดี้รถเลื่อนลูกนี่ ดูปิ่นมุกสิลูกไม่สบายด้วย
ใช่ค่ะคุณพ่อ พ่อคะ แม่มา
นี่ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
คุณแม่ ก็พ่อน่ะสิคะ บังคับหนูให้ไปลงเล่นน้ำสระทั้งๆที่อากาศมันหนาวขนาดนี้ พ่อรักลูกไม่เท่ากันค่ะ
อย่างนั้นเหรอ ทำไมพ่อทำแบบนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปจัดการ นี่คุณ ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ลูกไม่สบายก็เพราะคุณเลยนะ มีที่ไหนที่ให้ลูกไปเล่นน้ำตอนที่อากาศหนาวๆน่ะ ไปแช่ในน้ำแบบนั้น ลูกก็ไม่สบายกันพอดี ถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากัน ถ้าคุณรังแกปิ่นมุกอีก ฉันจะพาปิ่นมุกไปอยู่ฮ่องกงกับคุณย่านะ ปิ่นมุกจองตั๋วเลยไหมลูก
จริงเหรอคะแม่
คุณ ผมขอโทษนะ ผมไม่น่าทำแบบนี้กับลูกเลยทำให้ลูกไม่สบาย ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อรักลูกไม่เท่ากันนะลูก
ปิ่นมุกยกโทษให้คุณพ่อเขาไหมลูก
เออคุณแม่ ครั้งนี้คุณพ่อก็รักลูกไม่เท่ากัน แต่ว่าคุณพ่อก็เพิ่งจะทำไม่กี่ครั้งเองค่ะ หนูว่าลองให้อภัยคุณพ่ออีกสักครั้งก็แล้วกัน แต่คุณพ่อต้องสัญญากับหนูก่อนว่าคุณพ่อจะไม่ทำอีก
สัญญาลูก ยกโทษให้พ่อนะ
ค่ะ คุณพ่อ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
ดีแล้วล่ะคุณ
ความเยือกเย็นกลืนใจคนโง่กำลังหวาดกลัวอีหยังยังต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนทนต่อไป